กลับมาพบกันนะครับใน fantasy 800 นะครับนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับเป็นประจำทุกๆวันนะครับผมแปะปากมากรับหน้าที่นี้นะครับมารายงานความเคลื่อนไหวสโมสรลิเวอร์พูลให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันเป็นประจำนะครับวันนี้นะครับบอกกันเลยว่าเรื่องราวของข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆในสโมสรลิเวอร์พูลค่อนข้างจะเงียบเหงาเหลือเกินนะครับมีการพักเบรกทีมชาติกันแล้วก็ ความเคลื่อนไหวต่างๆก็จะเป็นอะไรที่ซ้ำๆซากๆก็เลยเอา เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจเผื่อเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากจะรับทราบกันเอามาฝากกันแทนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับก็ เอาเรื่องราวเกี่ยวกับเพชฌฆาตสังหารจุดโทษมาฝากกันนะครับอยากรู้ไหมครับว่าใครได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอดแห่งขุนพลที่รับหน้าที่การยิงจุดโทษที่ดีที่สุดในสโมสรลิเวอร์พูล ลองเดากันดูนะครับ ก่อนที่จะเฉลยก็ลอง ใส่คำตอบไว้ที่คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับปัจจุบันโมฮัมเหม็ดซาลาห์รับหน้าที่สังหารจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลเป็นกระบี่มือหนึ่งนะครับสถิติของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลมาก็ยิงไป 26 ครั้งนะครับได้ 23 ประตูคิดเป็น 88.5% แต่เขายังไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุดนะครับหรือจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ท่านรองของเรา ก็บอกเลยนะครับว่าท่านรองก็ยังไม่ใช่คนที่ดีที่สุดที่ถูกได้รับการยกย่องแม้ว่าตลอดระยะเวลาการยิงจุดโทษ 21 ครั้งของเขาพลาดไปแค่ 2 ครั้งเป็น 90.5% ก็ตาม แต่ว่าเจมส์มิลเนอร์นั้นรับหน้าที่สังหารก่อนหน้าที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะมานะครับสองคนนี้คือขุนพลยุคปัจจุบัน ย้อนกลับไปก็อาจจะมีนึกออกก็อาจจะเป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับ แต่สตีเวนเจอร์ราร์ดนี้ได้รับการบันทึกว่าเป็นนักเตะนะครับที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษให้ลิเวอร์พูล มากที่สุดเลยนะครับเพราะรับหน้าที่ไปถึง 57 ครั้งยิงเข้า 47 ครั้งแต่ก็ยังไม่ใช่การได้รับการยกย่องว่าดีที่สุด สำหรับนักเตะที่ได้รับการยกย่องที่ดีที่สุดในการสังหารจุดโทษได้แก่แจนโมบี้นะครับมิดฟิลด์หุ่นร่างอวบนะครับชาวเดนมาร์กซึ่ง แฟนบอลยุค 80 ปลาย 90 นี่จะรู้จักแจนโมบี้ดีนะครับถือเป็นมิดฟิลด์จอมคลาสสิกคนหนึ่งนะครับที่วางบอลได้แม่นยำนะครับมีการเล่นลูกนิ่งการเปิดบอลได้เฉียบขาดวิสัยทัศน์ในการเล่นจากกลางสนามนี่ค่อนข้างจะดีนะครับโมบี้นะครับได้รับ หน้าที่ในการยิงจุดโทษไปถึง 45 ครั้งยิงเข้า 43 ครั้งคิดเป็น 93.3% นะครับใครคิดถึงแจนโมบี้ลองไปหาเทปเก่าๆดูนะครับถ้าใครเป็นแฟนบอลรุ่นใหม่อาจจะ ไม่คุ้นชินคุ้นตาลองหาข้อมูล ในโลกโซเชียลดูมีให้เห็นแน่ๆนะครับส่วนใครที่เป็นแฟนบอลยุคเก่าๆหน่อย คาดว่าแจนโมบี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์จอมคลาสสิกที่แฟนบอลลิเวอร์พูลในยุคนั้นนะครับนิยมชมชอบเหลือเกินนะครับเป็นมิดฟิลด์ที่แม้จะรูปร่างค่อนข้างจะออกไปทางอ้วนนิดๆนะครับแต่ว่าความคล่องตัวการวางบอลนี่ลืมไปเลยเรื่องหุ่นของเขา แต่แล้วก็เนี่ยคือนักเตะนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในคนที่ยิงจุดโทษแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้รับการยอมรับมากที่สุดใน ประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลเลยทีเดียวเป็นไงกันครับทายถูกกันหรือเปล่านะครับก็ เอามาฝากกันในช่วง ที่ ข่าวคราวของฟุตบอลมันค่อนข้างเงียบเหงาแบบนี้ก็เอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาฝากกันแล้วแทนแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับช่อง Fantasy 800 มี ทางเลือกให้รับชมกันหลายช่องทางทั้งทางเพจแล้วก็ทาง Facebook นะครับแล้วก็มีเรื่องของ YouTube ด้วยเหมือนกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูล ตามมาดูกันเยอะๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ